ว่ากันต่อท่านผู้ชมวงเล็บว่าเปลี่ยนใหม่คือเงื่อนไขเอาความเห็นให้โดนใจก็แล้วกัน เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับประเด็นหนึ่งดูเหมือนคุณสมศักดิ์เทพสุทินจากเพื่อไทย จะไปถูกพาดพิงในทำนองว่าจะไปตั้งรัฐบาลแข่งหรือไม่ประการใด คุณสมศักดิ์เมื่อวานนี้ต้องแจกแจง ยืนยันไม่จริงเป็นเฟคนิว คนปล่อยข่าวมีวัตถุประสงค์ไม่ดีทั้งกับตัวคุณสมศักดิ์กับบ้านเมืองเพราะขณะนี้ นี่ไม่อยากจะบอกแต่พอไปปล่อย fake news เลยต้องบอก ผมเนี่ยช่วยล็อบบี้สวอยู่ตอนนี้
ผมกำลังทำในสิ่งตรงข้ามนะคะก็คือทำอย่างไรให้การจัดตั้งรัฐบาลทำได้สำเร็จโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะคุณสมศักดิ์บอกว่าผมมีโอกาสได้คุยหารือกับสว อีกคนหนึ่งที่เป็นคนสุโขทัยก็คือคุณทรงเดชเสมอคำ
อืม
ยืนยันแล้วว่าพร้อมจะสนับสนุนพรรคการเมืองเสียงข้างมากก็คือพรรคก้าวไกลที่มีคุณพิธาเป็นแคนดิเดตนายกดังนั้นในมุมคุณสมศักดิ์มั่นใจนายกคนที่สามสิบคือคุณพิธาอย่างแน่นอน
เป็น fake news นะครับคนที่ ทำเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีวัตถุประสงค์ที่ที่ไม่ดีอ่ะผมกลับทำในสิ่งที่ตรงข้ามกันนะครับคือทำอย่างไรช่วย ให้การจัดตั้งรัฐบาลตรงนี้เนี่ยให้สำเร็จโดยก้าวไกลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยก็มองเห็นเป็นทิศทางเดียวกันการ สรรหาครั้งนี้นะครับคนที่สามสิบเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นคุณพิธาสวในจังหวัดเดียวกับผมก็พูดชัดเจนนะครับสว ก็คงไม่ต้องใช้ทั้งหมด นะใช้บริการของสัก สามสิบคนก็คงจะผ่านแล้วมั้ง
ผู้ชมครับ คุณสมศักดิ์เชื่อว่าถ้าได้สวสักสามสิบก็น่าจะผ่านแล้ว
ตั้งรัฐบาลได้แล้ว
ขณะเดียวกันบอกไปถึงกกตด้วยว่าการรับรองสสกำหนดเวลาคือไม่เกินหกสิบแต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปรอให้ครบหกสิบ ควรจะทำเร็วเพื่อทดแทนสิ่งที่กกตอาจจะผิดพลาด
ค่ะ ในการเลือกตั้งแล้วก็
ทำให้รัฐบาลสามารถตั้งได้เร็ว
ตามไปด้วยค่ะ
นี่นั่นก็แปลว่าคุณสมศักดิ์บอกอย่างนี้ ปฏิเสธไอ้เฟคนิว ท่านผู้ชม